ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม themriseeyou นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เรามาพูดถึงเรื่องศิษย์อาจารย์นะศิษย์อาจารย์ โอเค ผมก็เป็นศิษย์อาจารย์นะ ตั้งแต่เลเวลสิบนะครับ ตอนนี้เราจะทำระดับให้มันเป็น เอ่อ ศิษย์อาจารย์ระดับหนึ่งนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังเป็นระดับ ระดับธรรมดา ระดับความสัมพันธ์นะ ผู้เริ่มเข้านะครับ คือเลเวลสิบนี่เองเราจะเพิ่มความสัมพันธ์จากระดับห้า จากระดับที่ห้านะ ให้เหลือระดับที่สี่ครับ โดยมาที่นางจินนะ เมื่อก่อนภารกิจมันยากมากครับ แต่ตอนนี้คอยดูนะฮะ มันง่ายมากจริงๆ อ้าว นางจินมึงหยุดเดินดิ หรือว่ากูแหลกวะ อ่ะ เอาสถานภาพที่มอบง่ายทำไมจะมาล้อมธาตุเลย ไม่ใช่ฮะ เรากดผิด เอ่อ ยืนยันภารกิจนะครับ แล้วก็ อ่ะ ยินยอม อ่ะ เสร็จยัง มันยังไม่เสร็จนะฮะจากนั้นลองฟังที่ประมุขนะ แล้วก็เสร็จสิ้นเลย คือภารกิจมันง่ายมากสำหรับครั้งนี้ คือเลื่อนระดับนะฮะ ส่วนคนอื่นนะ ที่ไม่ได้เป็นศิษย์ตั้งแต่เลเวลสิบก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเสียใจนะ คือการเลื่อนระดับของศิษย์อาจารย์นะฮะ มันขึ้นอยู่กับการโจมตี monster นะ จำนวน monster ที่เราฆ่าตายนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเลเวลนะ บางคนแม่งเอาเลเวลสิบห้าแล้วตั้งคือเล่นละลัดเลเวลนะครับ เก็บเลเวลแม่งเอาเร็วไว้ก่อนนะ คือมันทำให้ยังไงอะ คือมันทำให้ อ่า อ่ะ เพิ่มมาแล้วนะครับ นับจากจำนวน monster ผมสามารถ เอ่อ ทำให้ระดับนี้เต็มก่อนเลเวลยี่สิบห้าได้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าอะไรวะ กูพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เมื่อกี้ ก็พวกปั๊มเลเวลนะ คือเล่นเร็วอะคือยังไงอะ รัด รัดเลเวลแล้วระดับสิบมันถึงเวลแล้ว แต่ระดับสิบทำไมไม่ มัน มันไม่เต็มอะพี่ คือจริงๆแล้วนะ มันนับจากจำนวน monster ที่เราฆ่าตายนะ คือ เอาง่ายๆเลยเราดองเลเวลสักพักหนึ่งก็มันอาจจะทำให้ขึ้นเร็วขึ้นนะฮะ อ่า มันก็ง่ายดีเหมือนกัน โอเค ผมเลเวลสิบหก เลเวลสิบหกยังคงสิบเอ็ดเปอร์เห็นยังครับ เลเวลไม่มีผลนะฮะ คือเนื่องจากผมไม่ได้ตี monster แต่เลเวลมันขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็เลื่อนระดับเป็นผู้ฝึกเลยนะ คือเหลือระดับจากห้าเหลือสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้ก่อนนะ ไว้เจอผมใหม่ themriseeyou นะฮะ บ๊ายบายครับผม